เมื่อประมาณสามปีที่แล้ว ผมเคยเป็นนักข่าวสายวิทยาศาสตร์ประจำเรือวิจัยในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือที่ชื่อว่า Baseline Explorer ตอนนั้นเราอยู่ห่างจากชายฝั่งเมอร์บิวดาประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร และผมกำลังเตรียมตัวลงไปในเรือดำน้ำขนาดสองคน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมฝันอยากจะทำมาตั้งแต่เด็ก คนขับเรือดำน้ำมีชื่อว่าเพอร์ซี่ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทะเลลึก และมีประสบการณ์โชกโชนมาก เขาเป็นคนที่อารมณ์ดีและมีอารมณ์ขัน เขามีสำเนียงเท็กซัสหนักๆ ที่ทำให้แม้แต่คำพูดธรรมดาธรรมดาก็ฟังดูอบอุ่น แล้วก็รู้สึกถึงความฉลาด คำแรกที่เขาพูดกับผมก็คือ
เฮ้ยเพื่อน คุณเคยลงไปในนี้มาก่อนไหม
เออผมไม่เคยเลยอะ
โอ้ยเชื่อผม คุณจะไม่มีวันลืมมันได้ลงเลยล่ะ
พอลองมองย้อนกลับไป คำพูดนั้นมันเป็นเหมือนกับการแช่งตัวเองยังไงก็ไม่รู้ เรือดำน้ำพวกนี้หนักประมาณ แปด ตัน ติดตั้งอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ล้ำสมัย พร้อมไฟค้นหาขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ด้านหน้าของโดมอะคริลิก มันเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวแม้จะอยู่ในระดับความลึกสุดขีด พวกมันหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาในที่แคบ และมีแขนไฮดรอลิกขนาดใหญ่ที่คนขับสามารถควบคุมมันได้ด้วยจอยสติ๊ก ผมเห็นเพอร์ซี่ควบคุมแขนนั้นได้คล่องแคล่วจนแทบไม่อยากจะเชื่อ ก็อาจจะสามารถดึงจุกนมออกจากปากเด็กทารกออกมาได้โดยที่ไม่ทำให้เด็กตื่นเลยก็ว่าได้ เมื่อไม่ได้ขับเรือดำน้ำ เพอร์ซี่มักจะชอบนั่งเล่นเกมในห้องสันทนาการของเรือ ผมเคยนั่งเล่น Call of Duty กับเขาหลายครั้ง ต้องบอกเลยว่าผมยอมรับว่าเขานั้นเก่งมาก เพอร์ซี่เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก แต่หลังจากการเดินทางครั้งนั้น ซึ่งเป็นครั้งแรกของผม และครั้งที่หนึ่งร้อยสามของเขา เพอร์ซี่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พวกเราทุกคนไม่มีใครเหมือนเดิมอีกต่อไป เรือดำน้ำเหล่านี้เป็นสุดยอดของวิศวกรรมศาสตร์ พวกมันสามารถทนแรงดันได้ถึง ยี่สิบห้า เท่าของชั้นบรรยากาศโลก ซึ่งหมายความว่ามันสามารถรับแรงดันได้มากกว่าระดับพื้นผิวถึง ยี่สิบห้า เท่า หรือจะให้เทียบก็เหมือนกับเอาเครื่องบิน เจ็ดสิบสอง ลำ วางไว้บนตัวมดตัวเดียวเลยก็ว่าได้ ผมไม่มีวันลืมความรู้สึกในครั้งแรกที่ผมเลื่อนตัวลงไปในช่องเปิดของโดมแก้ว ตอนนั้นผมรู้สึกกลัว ผมรู้ว่าควรจะคาดหวังกับอะไร แต่ก็ไม่เคยคิดว่าพื้นที่ในโดมจะเล็กมากขนาดนี้ มันทำให้ผมรู้สึกอึดอัด เหมือนกับกำลังปีนเข้าไปในเครื่องซักผ้า แต่ว่าพอได้นั่งลงจริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เรามีมุมมองที่กว้างของโลกใต้น้ำผ่านกระจกที่ล้อมรอบ มันดีกว่าโรงหนัง ไอแม็กซ์ ซะอีก แต่ตอนที่เครนของเรือค่อยๆหย่อนเราลงไปในน้ำ ผมหยุดคิดไม่ได้เลยว่า เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นแสงตะวัน ผมรู้สึก ประหม่าเกี่ยวกับการเดินทางที่กำลังจะมาถึง บอสของผมต้องการวิดีโอเกี่ยวกับการดำน้ำลึกในเรือดำน้ำลำนี้ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผล เพราะว่าหน้าที่ของผมก็คือการรายงานทุกฟังก์ชันของเรือวิจัยลำนี้ แต่การดำน้ำครั้งนี้เราจะลงไปใกล้ถึงขีดจำกัดของเรือ ซึ่งก็คือเกือบๆ หนึ่งพัน เมตร และจู่ๆทุกอย่างมันก็ดูน่าหวาดหวั่นขึ้นมา แต่ว่าเพอร์ซี่ก็ช่วยทำให้ผมสบายใจขึ้นมา เพราะว่าเขาเคยลงไปมากกว่าร้อยครั้งแล้ว และในความเห็นของเขา การดำน้ำครั้งนี้ปลอดภัยซะยิ่งกว่าการขับรถไปซื้อของที่ร้านเหล้าใกล้บ้านซะอีก ขณะที่เรือดำน้ำค่อยๆดำดิ่งลงสู่ความลึก มันให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่นิ่งๆเป็นเวลานาน ราวกับว่าเรากำลังลอยอยู่ในอวกาศที่เต็มไปด้วยสีฟ้าอมครามตลอดกาล แต่เพอร์ซี่ก็ยืนยันกับผมว่าพวกเรายังคงเคลื่อนลงไปเรื่อยๆ น้ำค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเข้มและมืดลง ยิ่งลึกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมืดมากขึ้นเท่านั้น มีเรือดำน้ำอีกลำติดตามเรามาและคอยเฝ้าดูเราอยู่ คนขับของมันเป็นชายชาวอิสราเอลชื่อว่าอาวี เขาเป็นคนที่สุขุมเยือกเย็นมาก ผมอยู่บนเรือเบสไลน์มาสามสัปดาห์แล้ว และไม่เคยเห็นเขายิ้มเลยสักครั้ง เขาได้รับฉายาว่าไอ้เครื่องจักร และมันก็เหมาะกับเขามาก ในช่วงแรกของการเดินทาง ตอนที่พวกเรายังคงลอยอยู่ใกล้ผิวน้ำ เขาส่งสัญญาณไฟค้นหามาที่เรือของเรา และบางครั้งเพอร์ซี่ก็พูดคุยกับเขาผ่านวิทยุ ในระหว่างที่เราค่อยๆดำดิ่งลงไป แต่การสนทนานั้นเป็นเรื่องงานล้วนๆ เพราะว่าไอ้เครื่องจักรไม่ใช่คนที่ชอบพูดคุยอะไรเล่นๆ ในฐานะผู้ช่วยคนขับ หน้าที่หลักของผมคือการเช็ดกระจกอะคริลิกให้ใส ไม่ให้มีไอน้ำจับ ดังนั้นทุกๆไม่กี่นาที ผมจะต้องเช็ดกระจกด้านใน ส่วนเวลาที่เหลือ ผมก็จะใช้มันถ่ายวิดีโอ และบรรยายสิ่งที่ผมได้เห็นรอบตัว ที่ความลึกประมาณ สองร้อย เมตร พวกเราเริ่มเคลื่อนจากเขตที่ยังมีแสงแดดอยู่ ลงสู่เขตแสงสลัว ตอนนี้มหาสมุทรเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม คล้ายกับท้องฟ้าก่อนรุ่งสาง พวกเราเห็นปลาไหลมอเร่เลื้อยผ่านลำแสงของไฟค้นหา เห็นฝูงปลากระพงเกาะกลุ่มกันรอบตัวเรา เหมือนกับกระดาษสีเงินที่กำลังลอยฟุ้ง และไอ้เครื่องจักรก็เรียกให้เราหันไปดูฉลามเสือสองตัวที่กำลังว่ายตามเราอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะหายไปในความมืด พอเราลงไปเกือบถึงหลักพันเมตรใต้ผิวน้ำ ทุกอย่างก็มืดสนิท ตอนนี้พวกเราอยู่ในเขต Midnight Zone ซึ่งไม่มีแม้แต่โฟตอนของแสงสว่างลอดมาถึง ความสว่างเดียวที่เรามีก็คือแสงจากไฟค้นหาของเรา เรากำลังเตรียมตัวจะกลับขึ้นไป แต่จู่ๆเพอร์ซี่ก็หยุดทุกการเคลื่อนไหวของเรือ เราอยู่ตรงนั้น นิ่งสนิท เกิดอะไรขึ้นนะเพอร์ซี่ ผมถาม แต่เพอร์ซี่นิ่งเงียบ ใบหน้าของเขาขาวซีดเหมือนกับเลือดในตัวหายไปหมด ริมฝีปากสั่นระริกเหมือนกำลังพึมพำอะไรบางอย่าง เขามองไปข้างหน้าด้วยสีหน้าแข็งค้าง ดวงตาจับจ้องอย่างแรงกล้าจนผมรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เพอร์เพอร์ซี่ เขาเอื้อมมือไปปิดไฟค้นหาทั้งหมด
มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอก
ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงถึงความรู้สึกที่คำพูดนั้นสร้างขึ้น คุณสามารถถ่ายทอดคำพูดนั้นออกมาได้แต่ความรู้สึกในน้ำเสียงนั้นมันยากที่จะอธิบาย และคำพูดของเพอร์ซี่ที่ว่า มีอะไรบางอย่างอยู่ด้านนอกทำให้ผมหนาวสั่นสะท้านขึ้นมาทันที ตอนนี้มีเพียงเสียงลมหายใจของเราสองคนในความมืดมิด เราจ้องมองออกไปด้านนอกที่ไหนสักแห่งในความมืดนั้น มีบางอย่างอยู่ ผมมองไม่เห็นมัน แต่ผมรู้สึกได้ถึงมัน มันกำลังจ้องมาที่เรา และผมไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต ผมเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องของพระเจ้า แต่ณตอนนั้น ผมรู้สึกราวกับว่าผมกำลังได้เผชิญครับ ประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับการเจอพระเจ้าที่สุด ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหมายความว่ายังไง เพราะว่าในตอนนั้น ผมตกใจมากจนพูดอะไรไม่ออก มันมันคืออะไร เสียงของผมแทบจะไม่เหมือนเสียงของตัวเองอีกแล้ว มันฟังดูเบาบางและเหมือนกับเด็กน้อย ราวกับว่าในเสี้ยววินาทีนั้นผมย้อนกลับไปเป็นทารกอีกครั้ง ผมจับแขนของเพอร์ซี่ไว้แน่น ข้างนอกนั้นมันมันคืออะไร ผมหันไปมองเขา ใบหน้าของเขามันดูน่ากลัวมากกว่าผู้ชายคนไหนที่ผมเคยเห็น แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์กระพริบอยู่บนใบหน้าของเขา ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว อะไรที่มันถึงขนาดทำให้คนอย่างเพอร์ซี่ คนที่แข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้าและชอบทำอะไรเสี่ยงชีวิตกลัวได้ขนาดนี้ ตอนนั้นเขาดูเหมือนกับคนที่กำลังมองความเป็นความตายของตัวเองอยู่ตรงหน้า ผมหันกลับไปมองทางด้านหน้าของเรือ ทุกอย่างมืดสนิทจนดูมันจะกลืนกินความคิดของผมเข้าไป มันคืออะไรที่อยู่ข้างนอกนั่น ทำไมผมถึงตัวสั่นด้วยความกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันรู้สึกเหมือนกับคำเตือนถึงหายนะที่กำลังจะมา แสงจากไฟค้นหาของเรือดำน้ำอีกลำวูบผ่านหน้าพวกเราไป อาวี ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า เขากำลังขยับเรือของเขาไปด้านข้างพยายามดูว่าทำไมเราถึงหยุดนิ่งกลางทาง
ปิดไฟตรงนี้
เพอร์ซี่กระซิบด้วยเสียงที่แน่นไปด้วยความตื่นตระหนกก่อนที่เขาจะพุ่งตัวไปเปิดวิทยุอย่างกระทันหัน
เอาวีปิดไฟของนายเดี๋ยวนี้
เขากระซิบอย่างดุดัน แต่ว่า มันสายเกินไปแล้ว แสงไฟจากไฟค้นหาส่องไปเจอบางสิ่งในความมืดเบื้องล่าง และจนวันตายของผม ผมจะไม่มีวันลืมสิ่งที่ผมได้เห็นในวินาทีนั้น ตั้งแต่วันนั้น มันตามหลอกหลอนผมทุกวันในความฝัน ผมผ่านการแต่งงานมาสามครั้ง พบจิตแพทย์มานับครั้งไม่ถ้วน เคยพยายามฆ่าตัวตายสามครั้ง และติดทั้งยาแก้ปวดแล้วก็เหล้า แต่มันก็ยังคงฝังลึกอยู่ในหัวของผม ในตอนแรก ผมคิดว่าผมกำลังมองไปที่แผ่นดิสเรืองแสงขนาดมหึมา อาจจะใหญ่กว่าตัวเรือดำน้ำของเราสามเท่า ผมประมาณว่ามันกว้างราวหกเมตร มันมีพื้นผิวสีเงินอ่อนนุ่มและมีมุมเล็กๆกระจายอยู่ และจากวงกลมสีดำสนิทที่อยู่ตรงกลางแผ่นดิสนั้น มีแถบสีหลากหลายแผ่กระจายออกมา ผม ผมไม่สามารถอธิบายความมืดของสีดำตรงกลางนั้นได้เลย มันดำมืดยิ่งกว่าความมืดรอบๆราวกับว่ามันเป็นความมืดมิด ที่จะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง สามปีก่อนที่เพอร์ซี่จะปลิดชีวิตจากการเอาปืนกรอกปากตัวเอง เขาโทรมาหาผมและบอกผมว่า
มันเหมือนกับมองเข้าไปในความว่างเปล่า ความมืดมิดที่ไม่อาจเทียบได้ มันทำลายจิตใจของฉัน
ภรรยาทิ้งเขาไป ลูกๆตัดขาดจากเขา เขาสูญเสียบ้าน งาน ศักดิ์ศรี และสุดท้าย เขาสูญเสียเหตุผลที่จะมีชีวิตต่อไป มีคำพูดหนึ่งของนิเช่ที่กล่าวไว้ว่า เมื่อคุณมองลงไปในก้นบึ้งของอเวจี อเวจีนั้น ก็จะมองกลับมาที่คุณเช่นกัน ความรู้สึกของผมตอนที่จ้องมองวงกลมสีดำนั้น มันเป็นแบบนั้น ผมรู้สึกได้ ว่ามันกำลังจ้องมาที่ผม ผมเห็นมันแค่ประมาณหนึ่งวินาทีก่อนที่อาวีจะปิดไฟค้นหา แต่วินาทีนั้น กลับยาวเหมือนกับชั่วนิรันดร์ มันรู้สึกเหมือนกับตกลงไปในหุบเหวถูกกลืนกินด้วยความมืดมิด และสูญเสียสติไปทีละน้อย มันคือ ดวงตา ดวงตาขนาดมหึมา แผ่นดิสที่มีวงกลมดำตรงกลางมันคือดวงตา ยาวกว่าหกเมตร และจนถึงทุกวันนี้ ผิวของผมยังเย็นเฉียบทุกครั้งที่นึกถึงมัน ดวงตาขนาดมหึมานั้น จ้องมองมาที่เราในความมืดมิด ความแข็งกร้าวของสายตานั้น มันเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจ มันเป็นความชั่วร้ายที่เกินกว่าในพระคัมภีร์จะบรรยายได้ เกินกว่าที่จะหาเหตุผลมาเข้าใจ และมันจ้องมองมาที่เรา มันสร้างรอยแผลไว้กับจิตใจของเรา มันทำลายเรา ขอพระเจ้าโปรดทรงเมตตาผมด้วย แล้วทันทีที่อาวีปิดไฟค้นหาความมืดมิดก็เข้ามากลบภาพอันน่ากลัวนั้นไป แต่ไม่ใช่ความทรงจำของมัน ผมรู้สึกถึงความสิ้นหวังอย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน ความหวาดกลัวปกคลุมจิตใจ ดวงตานั้นพระเจ้าในสวงสวรรค์ ดวงตานั้นมันใหญ่แค่ไหนกัน สัตว์ประหลาดแบบไหนที่ครอบครองดวงตาขนาดใหญ่โตนั้น ตัวมันจะต้องใหญ่โตแค่ไหน มันให้ความรู้สึกที่เหมือนกับหลุดออกมาจากพระคัมภีร์ ผมไม่ต้องหันไปมองเพอร์ซี่ ก็รู้ว่าเขาคงรู้สึกไม่ต่างกัน ดวงตานั้นไม่ได้เป็นของสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติทั่วไป มันไม่ใช่สิ่งที่วิทยาศาสตร์จะอธิบายได้ มันคือปีศาจ เป็นเจ้าแห่งฝันร้ายทั้งปวง และในขณะที่ผมกำลังคิดเช่นนั้น เพอร์ซี่ก็กระซิบออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา
คำสาปแช่งวันนั้นผู้ที่พร้อมจะปลุกเลเวียธานขึ้นมา
น้ำเสียงของเขาราวกับคนตายที่กำลังท่องไบเบิล ผมจ้องมองเข้าไปในความมืดเบื้องหน้า ผมรู้ว่าดวงตานั้นยังคงจ้องมองมาที่เรา แม้ว่าผมจะมองไม่เห็นมันอีกแล้ว แต่ผมรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลของสายตานั้น ความหวาดกลัวจนทำให้ผมงงงนไปหมด เสียงแปลกๆหลุดออกมาจากลำคอของผม เหมือนเหมือนว่าผมพยายามจะพูดแต่ก็ไม่มีคำใดออกมา ผมติดอยู่ในความหวาดกลัว อยากจะหนีอยากจะซ่อนตัว แต่ในเรือดำน้ำเล็กๆที่อยู่ลึกลงไปพันเมตรใต้ทะเล ไม่มีที่ไหนให้หนี และไม่มีที่ไหนให้ซ่อน เสียงวิทยุแตกพร่า อาวีพูดอะไรบางอย่าง แต่ว่าผมไม่ได้ฟัง ผมยังคงจ้องมองเข้าไปในความมืดอันน่าขยะแขยงนั้น บางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ ตอนนั้นผมรู้สึกได้ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับภูเขากำลังหันหน้าของมันมาที่เรา และผมรู้สึกได้ถึงกระแสน้ำอันน่ากลัวของสัตว์ประหลาดนั้นในขณะที่มันค่อยๆขยับตัว ความทรงจำที่น่ากลัวที่สุดก็พรั่งพรูเข้ามาในหัวของผม ผมดึงผมของตัวเองและทุบหัวของตัวเองด้วยความพยายามที่จะหยุดภาพเหล่านั้น แต่ภาพที่เข้ามากลับยิ่งเลวร้ายขึ้น แต่แล้ว ทันใดนั้น ภาพเหล่านั้นก็หายไป ผมสูดลมหายใจอย่างหนักหน่วงน้ำตาไหลพรั่งพรูและหันไปหาเพอร์ซี่ เพอร์ซี่พพาเราขึ้นไปเดี๋ยวนี้เพอร์ซี่ เขาส่ายหัวเบาๆแล้วพูดว่า
เท่านั้น
บางสิ่งบางอย่างปรากฏขึ้นในความมืดเบื้องหน้าเรา เหมือนเหมือนกับมีรอยแยกบางอย่างเปิดขึ้นในความมืดมิด รัศมีเปลวไฟสาดส่องออกมาจากรอยแยกนั้น ส่องสว่างไปทั่วมหาสมุทรรอบๆและขณะที่ผมมองดูมัน รอยแยกนั้นก็ขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆจนกว้างเกือบร้อยฟุตหรืออาจจะมากกว่านั้น แสงสีแดงส้มที่เหมือนกับลาวานั้นเติมเต็มวิสัยทัศน์ด้านหน้าของเราทั้งหมด มันมีแสงเหมือนกับพระอาทิตย์ตกหลังระเบิดนิวเคลียร์ และในขณะที่ผมจ้องมองเข้าไปในรอยแยกนั้น ผมสาบานต่อพระเจ้าว่าผมได้เห็นนรก มันเต็มไปด้วยดวงวิญญาณที่ถูกทรมาน นักบำบัดทุกคนบอกผมว่ามันเป็นภาพหลอน แต่ทั้งเพอร์ซี่และอาวี ต่างก็เห็นสิ่งเดียวกัน รอยแยกนั้นมันเปิดออกสู่อาณาจักรที่มีขนาดมหาศาลเกินที่จะจินตนาการได้ ใหญ่จนมีเทือกเขาหลายลูกมีทะเลสาบเพลิงและแม่น้ำเดือดพล่านฝนหลอมละลายตกลงมาจากก้อนเมฆกำมะถันหนาทึบ และผมได้เห็นร่างเปลือยเปล่ามากมายนับพัน วิญญาณนับหมื่นกรีดร้องถูกคว้าขึ้นโดยอสุรกายที่มีปีกขนาดมหึมาและถูกโยนลงไปในทะเลเพลิง อสุรกายพวกนั้นมันดูน่ากลัวมาก บางตัวเหมือนกับสัตว์ลูกผสม พวกมันถือสามง่ามและเหล็กเผาไฟ บางตัวมีหัวเป็นนกแต่ลำตัวเป็นมนุษย์ ส่วนอีกหลายตัวเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ดูน่าสะพรึงกลัว แต่ทั้งหมดนั้น ผมสัมผัสได้ถึงความเกลียดชังต่อมนุษยชาติอย่างลึกล้ำ เพอร์ซี่กำลังกรีดร้องบทสวดของพระเจ้าขณะที่ผมจำได้ว่าปากของผมเองก็อ้ากว้างด้วยความสยอง น้ำตาไหลอาบแก้ม และแล้วรอยแยกที่น่ากลัวนั้นก็ค่อยๆปิดลง ในตอนนั้นเองที่ผมเพิ่งคิดได้ว่า ผมกำลังจ้องมองเข้าไปในปากของสิ่งมีชีวิตนั้น ผมจำไม่ได้ว่าพวกเรากลับขึ้นสู่ผิวน้ำได้ยังไง สิ่งที่ผมจำได้ก็คือ หลังจากกลับมาบนเรือพวกเขาต้องใส่กุญแจมือผมไว้กับเตียงในห้องพยาบาล ผมกรีดร้องไม่หยุด พวกเขาต้องใส่ผ้าอ้อมให้กับผมเพราะผมไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ ผมอยู่ในห้องพยาบาลสามวันกรีดร้องจนหมดสติ ไอ้เครื่องจักร ผูกคอตายหนึ่งสัปดาห์หลังจากกลับบ้าน ภรรยาของเขาค้นพบจดหมายลาตาย มีเพียงคำเดียวในภาษาฮีบรูที่เขียนเอาไว้ว่า เลไวอาธาน ผมพยายามอย่างมากที่จะลืมเรื่องนี้ มันผ่านมาแล้วหกปี และตอนนี้เหลือเพียงแค่ผมคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ ทุกวันนี้ชีวิตในตอนกลางวันก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ผมยังคงหวาดกลัวในยามค่ำคืนทุกคืน การจมดิ่งลงไปในห้วงนิทรา เหมือนกับการจมดิ่งลงไปในหุบเหวนั้นอีกครั้ง ผมหวาดกลัวทุกสิ่งที่รอผมอยู่ในฝัน ตั้งแต่ตอนนั้นมา ผมก็ไม่เคยกลับไปที่มหาสมุทรอีกเลยเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องในสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับส่วนตัวผมเนี่ยผมเลือกเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบพวกเรื่องลึกลับใต้ทะเลอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับมันฟังแล้วมันมันก็ดูน่าขนลุกดีนะฮะเพราะว่ามันเป็นปัจจัยที่บางทีเราก็ควบคุมไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับลีไวทานด้วยนะครับลีไวทานเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับต้นกำเนิดของมันเนี่ยมันเป็นปีศาจในไบเบิลนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถค้นหาได้เลยนะครับเอาละครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านไหนเนี่ยมีประสบการณ์หลอนๆมีเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปันให้กับสมาชิกท่านอื่นได้ฟังกันเนี่ยก็สามารถส่งมาได้นะครับที่อีเมลที่ผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างใน description นี้นะครับเอาละครับอย่าลืมนะครับทุกท่านรักษาสุขภาพให้ดีๆดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับขอให้วันนี้และก็วันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ